คือความสุขที่เกิดจากหยุดนิ่งเนี่ยมันมาก ยิ่งกว่าความสุขใดๆ ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะได้ดู ได้ดมได้ลิ้มรส ได้ถูกต้องสัมผัส นึกคิด ทางใจอะไรต่างๆเหล่านั้น ยังไม่เท่ากับความสุข ที่เกิดจากใจหยุดนิ่งนี่เลยเนี่ย มันนิ่งยิ่งใส จะได้เห็นอะไรของสวยๆงามๆจะเป็นเพชรนิลจินดาหรืออะไรก็แล้วแต่ธรรมชาติ คนสวยสัตว์สวยสิ่งของสวย ธรรมชาติสวย ดูไปแล้วเนี่ยความสุขที่ได้รับจากการดู ยังไม่เท่ากับ ความสุขที่ได้รับจากการหยุดนิ่งเลย จะได้ฟังเสียงเพราะๆใครสรรเสริญยกย่องเยินยอเรา ฟังเสียงเพลงเสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาติ เสียงอะไรก็แล้วแต่ ไม่เท่าสุขไม่เท่ากับที่ใจหยุดนิ่งนี่เลยนะ เราจะได้ดมกลิ่นหอมๆของหอมทุกชนิดจะหอมขนาดไหนจะมาจากไหนก็แล้วแต่ ความสุขก็ ยังไม่เท่ากับหยุดกันนิ่ง นี่แปลกทีเดียวนะ หรือที่ความสุขจากการลิ้มรส ได้กินได้ดื่มอะไรต่างๆ ที่เขาบอกว่ามันสุขเหลือเกินนั่นนะ รสชาติต่างๆนานาไม่ซ้ำรสกันเลยเนี่ย หรือดื่มไม่ซ้ำรสชาติ ถ้าได้ลองมาหยุดนิ่งสักครั้งหนึ่ง ให้สนิท เราจะมีความรู้สึก ว่าโอ้เราไม่น่าจะไปเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้นไปเลย เสียเงินเสียทองเสียเวลาหมด เพราะสุขเหล่านั้นไม่เท่ากันเลย กับความสุขที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง ถูกต้องสัมผัสก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนัตถิสันติปุรังสุขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งแล้วไม่มี นี่เป็นเรื่อง ที่จริงที่ ผู้ที่ได้เข้าถึงได้พิสูจน์แล้วยืนยันอย่างนี้ ใครที่ยังเข้าไม่ถึงก็ไปพิสูจน์เอาให้เข้าถึง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หยุดนิ่งๆนะจ๊ะให้ใจใส ยิ่งหยุดยิ่งมีความสุขมีความเบิกบาน ยิ่งสว่างไสว ถ้าใครหยุดสนิทนิ่งได้มากดวงบุญก็โตใหญ่ หยุดสนิทน้อยก็โตปานกลางลดหลั่นกันลงไปตามลำดับ ของการหยุดการนิ่ง แต่อย่างน้อยผู้ที่ได้มาประกอบพิธี บูชาข้าวพระในวันนี้ บุญก็ยิ่งใหญ่ไพศาล มากเกินมาก มากจนกระทั่ง ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาเปรียบ ต้องไปแล้วเห็นได้ด้วยตัวของตัวเอง แต่เห็นแล้วเนี่ยมันน่าปิติใจ เราจะทำบุญทำทานอย่างไรเนี่ย บุญนี่นะจ๊ะที่เกิดจากการบูชาข้าวพระ ถูกตัวจริงอย่างนี้เนี่ย มัน จะนับจะประมาณไม่ได้ เป็นอสงไขยอัปมาณังต้องใช้คำนี้นะ คือนับกันไม่ไหว แล้วก็คำนวณกันยาก มันมากแสนมากทีเดียว เพราะฉะนั้นผู้ที่หยุดได้สนิทบุญยิ่งทับทวีไปกว่านั้นก็ไปอีก บุญนี่แหละจะส่งผลให้เรา ไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ การไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนั้นเป็นสุดยอดแห่งความปรารถนา ของผู้รู้ทั้งหลาย เพราะว่าเราจะไปดับเหตุแห่งความทุกข์ทรมาน ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ไปดับต้นตอกันไปเลย และเราก็จะพ้นจากบ่าวจากทาสของพญามารอย่างแท้จริง การที่จะไปอย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่า มีบุญเพียงเล็กๆน้อยๆแล้วจะไปได้ ต้องมีบุญยิ่งใหญ่ไพศาลทีเดียว จึงจะมีพลังพอที่จะเอาชนะ พญามาร แล้วไปถึงตรงนั้นได้ บุญบูชาข้าวพระนี่ก็เป็นบุญหนึ่ง ที่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาล จะส่งผลให้ไปถึงตรงนั้นได้ แล้วก็ตลอดเส้นทาง ของการเดินทางไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะทำให้เราได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย สบายกว่าชาตินี้มากมายก่ายกองทีเดียว ชาตินี้ลำบากแค่ไหนเนี่ยลูกทุกคนก็ทราบดี ลูกที่อยู่ภายในและต่างประเทศเนี่ยคงจะทราบ ว่าชีวิตการสร้างบารมีของเราชาตินี้เนี่ย มันลำบากแค่ไหน ฝืดเคืองแค่ไหน ทั้งๆที่เรามีหัวใจใฝ่ดี อยากสร้างบารมี แต่อุปกรณ์ในการสร้างบารมีของเราเนี่ย มันทำให้เราทำไม่ได้ดังใจปรารถนา เราอยากจะทำให้ได้มากมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ให้มีอะไรเป็นอุปสรรคเลย แต่เราก็ยังทำอย่างนั้นไม่ได้ ในชาตินี้เนี่ย บุญกุศลที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งบูชาข้าวพระนี้นี่แหละ จะทำให้เรานี้ สร้างบารมีกันสะดวกสบาย มากกว่าชาตินี้ในหลายร้อยหลายพันเท่าทีเดียว ตั้งแต่มีรูปสมบัติ ที่งดงาม ที่สวยงามแข็งแกร่ง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ และแถมอายุยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆอีก ได้กายได้สวยงามมีสมบัติ ที่คอย รองรับอยู่ สมบัติของผู้มีบุญมากเนี่ยเขาไม่ต้องทำมาหากินหรอกนะ ก็จะมีสมบัติจักรพรรดิที่ตักไม่พร่องให้ใช้อยู่ เรื่องนี้มีมาแล้วในอดีต ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายหรือแม้แต่พระอรหันต์ ที่ท่านสั่งสมบารมีเนี่ย ในหลายๆชาติท่านมีสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหมือนกันตอนเสวยพระชาติเป็นพระบรมโพธิสัตว์ มีหลายๆชาติที่ท่านมีสมบัติจักรพรรดิเกิดขึ้น ไว้ใช้สร้างบารมีกันไป เป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย จนกระทั่งบารมีท่านเต็มเปี่ยม สมบัติอย่างนี้แหละ จะบังเกิดขึ้นกับเรา เราจะเป็นเจ้าของสมบัติ จักรพรรดิที่ตักไม่พร่อง มีแล้วก็ไม่ตระหนี่ไม่หลงไม่มัวเมา ไม่ผูกพันในสมบัติ มีเอาไว้เป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างบารมีเท่านั้น ไม่มีความตระหนี่ไม่หวงแหน ผู้ที่ มีบุญขนาดได้สมบัติจักรพรรดิอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ที่ทำให้เรามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีเนี่ย และแถมมีดวงปัญญามีทรัพย์แล้วยังใช้ทรัพย์เป็น มีคุณสมบัติดีเลิศ ใช้ทรัพย์เป็นให้มันเกิดประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไป การจะไปถึงที่สุดแห่งธรรมนั้นไม่ใช่ว่า จะมีมหาทานบารมีอย่างเดียว ยังจะต้องมีบารมีอื่นประกอบ คือศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีอีก9อย่าง อีก9อย่างทีเดียวเนี่ยเราจะต้องทำให้เต็ม ยกตัวอย่างศีลจะต้องทำให้บริบูรณ์ ถ้าเราเปิดหม้อข้าวเปิดฝาหม้อแล้วไม่มีข้าวอยู่ในหม้อนะ รักษาศีลลำบาก มันจะต้องไปทำมาหากิน เพื่อให้ได้เงินได้ทอง มาเลี้ยงชีพ แล้ว โอกาสที่จะ รักษาศีลเนี่ย มันไม่ง่ายอย่างที่ได้ตั้งใจไว้ แต่ถ้าหากเรามีทรัพย์สมบูรณ์พร้อมหมด ไม่มีเครื่องกังวลเรื่องทำมาหากินจะรักษาศีลก็สะดวก จะบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีเนี่ย ให้ใจพรากจากกามคุณเบญจากามคุณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ มันก็ทำง่าย จะรักษาศีล8ศีล10ศีล227ค่อยๆพรากไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆมันก็ทำง่ายเพราะไม่มีเครื่องกังวล ในเรื่องการทำมาหากิน เพราะนั้นบารมีอีก9อย่างรวมแล้วเป็น10อย่างนี้นะ9อย่างนั้นจะต้อง มีมหาทานบารมีเนี่ย เป็นกำลังสนับสนุนอย่างสำคัญทีเดียว และเมื่อครบ10อย่างแล้วยังไม่พอยังต้องทำให้ยิ่งขึ้นไป เป็นอุปบารมี จากอุปบารมีเป็นปรมัตถบารมีเนี่ย ยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ทั้งหมดล้วนมีมหาทานบารมีเป็นพื้นฐาน เหมือนแผ่นดินเป็นที่รองรับ ทุกสิ่งต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา มหาทานบารมีก็เป็นประดุจแผ่นดินอย่างนั้นแหละ เป็นที่รองรับของทุกสิ่ง บุญที่เกิดจากการบูชาข้าวพระ มีอานิสงส์ใหญ่อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปเราก็นึกถึงบุญให้ดี แล้วก็ขอบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ให้สอดละเอียดลงซ้อนมาทีเดียวเนี่ยให้กลั่นกายวาจาใจ ธาตุธรรมอินจำกิลุงเราให้สะอาดให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่สมบัติใหญ่ ให้เราเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา คือมีสมบัติจักรพรรดิแล้วก็ให้ เป็นสมบัติที่ค้ำจุนพระพุทธศาสนาคู่พระพุทธศาสนาไป เหมือนท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีและมหาอุบาสิกา วิสาขาอย่างนั้นเป็นต้นนะจ๊ะ แล้วก็ให้เรารู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญและคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ให้เราได้บรรลุธรรมนั้น ให้ครอบครัวเราอยู่เย็นเป็นสุข ให้ทำมาค้าขึ้น จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม จะศึกษาเล่าเรียนก็ให้เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ รับราชการก็ให้เจริญรุ่งเรือง นี่เราก็นึกถึงบุญไปอย่างนี้นะจ๊ะ ต่างคนต่างอธิษฐาน อยู่ที่กลางหยุดกลางนิ่งตามใจชอบนะจ๊ะ